ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
อัปเดตมุมมองตัว SET50 ส่งท้ายปีนะคะ กับทางด้านของคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มุมมองตลาดหุ้นยังคึกคักส่งท้ายปีได้ไหมคะ โดยเฉพาะกลยุทธ์ในฝั่งของการเทรด SET50 นะคะ
ครับสำหรับวันนี้ในแง่ของตัว SET50 เนี่ยนะครับมันจะเป็น Final Settlement นะครับของตัว Series Z23 นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงประมาณสัก 4 โมงความผันผวนน่าจะมีนะครับแล้วก็ด้วยสถานะคงค้างนะครับที่ยังมีอยู่ประมาณ 140,000 สัญญาเนี่ยนะครับเราก็ ประเมินในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับแนวต้านที่ต้องระมัดระวังนะครับหากตัวของ S50 Z23 นะครับขึ้นไปทดสอบนะครับก็คือในฝั่งของตัว SET50 เนี่ย880 นะครับเราคิดว่าน่าจะเป็นแนวต้านนะครับที่นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในการไล่ลองนะครับเพราะว่าเกิน 880 ขึ้นไปเนี่ยเราคิดว่าถ้าจะไปต่อนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าดังนั้นเนี่ยหากตัวของ S50 Z23 นะครับ Z23 นะครับทดสอบแนวต้านที่ระดับ 880 นะครับน่าจะเป็นจังหวะของการ take profit นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว Final Settlement นะครับระมัดระวังในแง่ของการ take profit นะครับหรือว่าการทุบลงมานะครับสำหรับตัวของ Series Z นะครับเนื่องจากประเมินว่า 880 เนี่ยถ้าจะผ่านขึ้นไปได้น่าจะอยู่ในช่วงต้นปีมากกว่านะครับซึ่งถ้าเทียบเป็นตัวของ SET Index เนี่ยก็คือแนวต้านสำคัญที่ 1,420 จุดครับผม
ค่ะสำหรับตัวซีรีส์ H ล่ะคะ
สำหรับในตัวของ Series H นะครับก็ดู แนวรับที่ 870 ย่อลงมาลองได้แล้วก็แนวรับสำคัญ 864 ถ้ายังไม่หลุดนะครับยังแนะนำให้เน้นการ Open Long เนื่องจากมองแนวต้านของตัว S50 นะครับ H24 เนี่ยยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 880 ได้ในระดับเดียวกับตัวของ Series Z เลยแต่ว่าน่าจะเป็นในช่วงต้นปีหน้าแล้วก็ดูว่าในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยนะครับเรื่องของการเบรกแนวต้านที่ 1,420 ของตัว SET Index เนี่ยสามารถผ่านขึ้นไปได้ไหมนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสัญญาณ confirm ว่าจบขาลงแล้วก็ผ่านในตัวของ bottom นะครับสาเหตุที่เรามองในตัวของSET50 หรือว่าตัวของตลาดในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ผ่าน 1,420 เนื่องจาก เมื่อวานนะครับในตัวของ program trading เนี่ยนะครับยังเป็นฝั่งของการ net short อยู่นะครับก็เลยยัง แนะนำให้ระมัดระวังสำหรับการไล่ซื้อหรือว่าการไล่ long สำหรับวันนี้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกลยุทธ์ย่อ long นะคะ แล้วก็มีจุด stop อยู่ที่ 864 สำหรับตัวซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะถือข้ามปีกันแบบนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์มากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ตัวซีรีส์ H นะคะยังมี upside นะคะ โดยมีจุด take profit อยู่ที่ 880 ก่อนนะคะ จุด stop loss อยู่ที่ 864 นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์ย่อ long นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตลาดมีความผันผวน เพราะว่ามีการปิดซีรีส์ซึ่งเป็นซีรีส์สุดท้ายของปีคือซีรีส์ Z นะคะ แล้วก็ตอนนี้ ปีหน้าต้นปีก็เทรดกันที่ซีรีส์ H นะคะ แต่จริงๆก็ช่วง timing ของการเทรดเนี่ยสามารถเทรดคาบเกี่ยวกันได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการหมดอายุของซีรีส์จะมีไตรมาสละ1ซีรีส์ HMUZ ก็ 1 2 3 4 เรียงกันไปนะคะ กลยุทธ์ยังคงย่อ long อยู่นะคะ ก็สำหรับใครที่ ต้องการเทรดเก็งกำไรนะคะ ก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss ละกันเพราะมีความผันผวนในส่วนของ SET50 นะคะ แต่ก็ท่านสามารถที่จะเทรดตัวของ SET50 ได้รวมไปถึงสามารถยังเทรด DW ได้นะคะ ก็ขอให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นตามมุมมองนักวิเคราะห์ SET 5028 C 2403 C ค่า Gearing 19 Sensitivity 1.52 นะคะ ท่านสามารถเทรด DW นะคะกับ DW28 ได้ทั้งตลาดหุ้นไทย ตลาดหุ้นฮ่องกง แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะ สามารถติดตามมุมมองบทวิเคราะห์นะคะ ทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศได้ทาง Line @thaidw รวมไปถึงสามารถติดตามนะคะดูตาราง gearing กิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ Macquarie นะคะ แล้วก็เข้าไปดูตาราง gearing เลือกซีรีส์ของการเทรด DW ได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ค่ะ
โดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com